สวัสดีค่ะ มาพบกับบีอีกแล้วนะคะ ในช่องสะใภ้ออสเตรียผัวแก่เมียสาวค่ะ วันนี้นะคะบีก็ได้ลงคลิปวิดีโอนะคะ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันเนาะตอนนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศที่หิมะตกนะคะ แล้วบีก็จะต้องนะคะส่งพ่อบ้านนะคะไปทำงานเนาะ
<laughs>
บีนะคะไม่ได้ลงวิดีโอให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ
อ่ะเออสบายจังเลย
ได้ชมนานมากเลยเนาะเพราะว่าตัวบีเองก็ป่วยนะคะ
<laughs> ชอบมากๆเลยชอบเล่น
ก็สังเกตได้นะคะจากการที่บีพากย์เสียงเนาะก็ยังจะมีเสียงแบบว่า เอ็กโคนะคะ ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ
เกนุกเร็วเกนุกเกนุกเฮ้ยอืม
แต่ก็ นานมากเลยนะคะบีก็ เลยอยากจะมา ลงคลิปวิดีโอนะคะ เพราะว่า อยากจะอัปเดตให้มันเป็นปัจจุบันเนาะแล้วก็ยังมีอีก คลิปหนึ่งนะคะที่บีจะต้องลงเนาะอันนี้ก็เป็นคลิปที่บีถ่ายไว้เนาะนานแล้วเนาะบีก็เลยจะเอามาลงให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมนะคะ
โทนี่
เพราะว่าช่วงนี้นะคะมันก็
ผมชื่อโทนี่ครับผมชอบเล่นครับดู
เป็นการเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิเนาะ ก็จะเข้าสู่ฤดูร้อนนะคะ
ไปโอเคโอเคโอเคเกนุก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 
มันก็หมดฤดูหนาวแล้ว แต่ว่าอากาศก็ยังหนาวอยู่นะคะ
เกนุก
แต่ช่วงที่บีเอาวิดีโอมาลงให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูนะคะ
เฮ้ยเกนุก
ก็คือช่วงที่หิมะตกเนาะยังเป็นหน้าหนาวเนาะ ก็ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาส่งพ่อบ้านนะคะ ไปทำงานกันเนาะตอนเช้า
Ist die für Mem für Lukas oder?
Von Tabakstation.
Und dann auch
Ein Kabel habe ich keines, gell?
Ja, ist
Ja, habe ich anderes.
die andere, ich glaube, haben die andere, ne? Ah, oben. Genau. Ja. Okay, mach ich. Okay. Alles okay, alles gut? Okay, es ist gut. Bye bye. เชิญเล่นค่ะ ตัวนี้ก็เมีย ดูนะคะ น้องหมาบี <laughs> โทนี่ ดูนะคะ ผักบีตายหมดแล้ว <laughs> ส่วนเล็กๆของบี ดูน้องหมาเล่นสนุกมากๆ พ่อเมียดู เร็วๆ โอเคเฟติ
หลังจากที่บีนะคะได้ส่งพ่อบ้านนะไปทำงานเสร็จเรียบร้อยนะคะ เวลาที่เหลือมันก็จะเป็นเวลาของแม่บ้านอย่างเราเนาะบีก็ได้อบขนมไว้นะคะ ขนมตัวนี้นะคะก็คือคอนเฟกคาราเมลเนาะบีก็จะทำไปฝากพี่สาวของบีนะคะ และตอนนี้นะคะบีก็ปล่อยให้ขนมเย็นก่อนเนาะก่อนที่เราจะไปจัดการใส่ขวดโหลนะคะ
อร่อยมากเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวบีจะปล่อยให้มันเย็นนะ แล้วบีก็เดี๋ยวใส่ขวดไว้ <laughs> ใส่กล่องใส่ขวดหลบไว้ บีใส่ลูกเกดบีใส่คอนเฟกนะ แล้วก็บีก็ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วบีก็ ใส่เม็ดทานตะวันนะทุกคน อันนี้นะคือขวดน้ำผึ้งนะทุกคนที่บีกินนะบีกินหมดแล้วนะ บีก็เอามาล้างทำความสะอาดนะคะ ปกตินะขวดพวกนี้เราจะต้องเอาไปรีไซเคิลนะแต่ทีนี้เราต้องรวบรวมให้ได้มันได้เยอะๆก่อนเราถึงจะไปทิ้งทีนึงเนาะ แต่ตอนนี้บีทำขนม บีก็เลย เดี๋ยวจะเอาใส่ขนมนะคะใส่โหลไว้เนาะ มันก็จะได้ดูดีด้วยแล้วก็กันลมเดี๋ยวบีมาทำความสะอาดเช็ดให้มันแห้งอีกรอบนึงก่อน แล้วก็จะเอาขนมนะคะเดี๋ยวรอให้ขนมเย็นแล้วบีก็จะเอาขนมใส่นะ โอเค บีล้างมือมาแล้วนะคะบีจะใช้มือนะ
วิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอที่บีนะได้ถ่ายไว้ก่อนที่บีจะป่วยนะคะ เหมือนที่บีบอกเนาะก็น่าจะนานแล้วบีไม่ได้ลงวิดีโอนะคะบีก็ยังจะมีวิดีโอ อีกหนึ่งวิดีโอนะคะที่บีจะลงให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูเนาะแล้วก็บีก็อยากจะอัปเดตให้มันเป็นปัจจุบันนะคะ เพราะว่า ก็ไม่อยากจะลงวิดีโอที่มันเป็นของเก่าเนาะเราก็อยากจะอัปเดตอาการแล้วก็ อัปเดต ระยะเวลาให้มันเป็นปัจจุบันนะคะ เพราะว่าตอนนี้บีก็ หายจากอาการป่วยแล้วเนาะก็อาการก็ดีขึ้นมากนะคะ เพราะว่าตอนที่บีป่วยนะ บีป่วยเสร็จนะคะ บีหายป่วยแฟนบีก็มาป่วยอีกนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าก็ต้องดูแลกันไปนะคะสองคนเนาะ ก็เลยทำให้ระยะเวลาในการที่บีไม่ได้ทำคลิปวิดีโอนะคะ มันค่อนข้างจะนานมากๆเลยเนาะ แล้วพอดีว่าก็มามีปัญหาอีกนะ พี่ๆเพื่อนๆก็คือโทรศัพท์นะคะ มันไม่ค่อยจะดีเนาะบีก็เอาไปซ่อมนะคะ พอบีได้โทรศัพท์มาบีก็เลยนึกขึ้นได้ว่าบีมีคลิปวิดีโอที่บีถ่ายไว้เนาะบีก็เลยจะเอามาลงก่อนนะคะ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันก่อนเนาะแล้วก็ เดี๋ยวบีจะอัปเดตนะคะ คลิปให้มันเป็นปัจจุบันเนาะเราจะได้เจอกัน ในเร็วๆนี้ก็คือหมายถึงว่า ให้มันเป็นปัจจุบันที่สุดนะคะ บีนะคะก็ขอขอบคุณกำลังใจสำคัญจากน้องสายทิพย์มากๆเลยนะคะ น้องนะคะก็จะคอยเป็นห่วงนะคะ แล้วก็จะคอยสอบถามบีเข้ามาตลอดเลยนะ เข้าไปดูในคลิปเก่าๆ แล้วก็จะมีคำถามนะคะว่าคิดถึงพี่บีเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้นะพี่บีก็ หายดีแล้วนะคะ หลังจากที่พี่บีป่วยนะคะ มันเป็นอาการป่วยที่ มันทรมานมากๆเลย เอาไว้เดี๋ยวบีจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบีเนาะ
นี่จ้าทุกคนเสร็จแล้ว นี่บีใส่กระปุกนะ เดี๋ยวบีจะไปฝากพี่สาวบีนะ บีทำเสร็จแล้ว อันนี้สองกระปุกนี้เดี๋ยวบีจะเอาไว้กินเอง อร่อยมากๆเลย เดี๋ยววันหลังบีจะมาบอกสูตรนะคะ วันนี้นะบีก็มีเรื่องจะมา บอกกับ เพื่อนทุกคนเนาะบีก็จะพยายามบอก บ่อยๆนะคะ ก็เกือบจะทุกคลิปเนาะ บางคนก็เห็นบีนะคะ ไม่มีผมเนาะ หรือว่า วันนี้นะคะก็มี คอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์หนึ่งเนาะเขาก็ถามบีบอกว่า เขาเข้ามาดูครั้งแรกนะคะ แล้วก็ทำไมบีนะคะจะต้อง โกนผมนะคะ คือเขาไม่รู้เนาะว่าบีป่วยเนาะบีก็เลยตอบเขาไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาตอบอีกทีนึงว่าบีนะคะป่วยนะบีก็ให้คีโมนะคะ8ครั้งนะ ตอนนั้นก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ผมบีกำลังขึ้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิปของบีนะคะ เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็โอเค ได้ขนมไว้ทานนะคะ แล้วก็นี่เดี๋ยวจะไปฝากพี่สาว ฮัลโหลทุกคน วันนี้นะไปโฮเฟอร์มานะนี่ ซื้อที่นอนให้น้องหมาใหม่ ซื้อให้โทนี่ใหม่ โทนี่ได้ที่นอนใหม่แล้วครับโทนี่ komm zu mir komm her จำมาไหม Komm อุ้ย เอ้ยเอ้ย gefällt dir gut เอ้ย Gefällt dir gut oder? ตั้งใจนะคะว่าจะซื้อให้นานแล้ว แต่ว่าไปหาที่ไรก็ไม่เจอเนาะมันไม่มีมันหมด วันนี้พอดีว่าไปช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็ได้มาดีใจมากๆเลยดูสิน้องได้ที่นอนใหม่ครับ อันเก่ามันเก่ามากแล้วค่ะ มันเยินแล้วเนาะเราก็ได้อันใหม่ โอ้ยมีความสุขโอ้ยโอ้ย โทนี่เอ้ย ชอบนวดด้วยนะ ล่วงแล้ว โอเค alles gut alles gut ได้ที่นอนใหม่ดีใจ โอ้ยโอ้ยดีใจมากเลยดู โอ้โอ้โอ้ ร้อยสิบเดี๋ยวโอเค โอเค โอเค Ist zwei oder eine ist da normalerweise der ist weg oder nur die
Ja, schon
schon zwei ist gut oder?
Ja.
Mhm. Das sieht wieder bequem, ne?
Ja.
นี่ค่ะดีใจมากๆเลยนะซื้อมาให้น้อง วันนี้ได้ที่นอนใหม่ ขอบคุณนะคะที่ซื้อให้โทนี่ บอกสิ ขอบคุณนะคะ โอเค Fertig. Was ist mit dir? โอเคครับ fertig ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวัสดีก่อน สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ อุ้ย ไปแล้ว bye bye ก่อน bye bye ก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ bye bye สวัสดีครับโอ้หน่อยหน่อย
บีก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมช่องสะใภ้ออสเตรียผัวแก่เมียสาว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้บีในการทำวิดีโอครั้งต่อไปด้วยนะคะ บีขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ